คนข้างหลัง
พี่โมอยากอวยพี่โมพี่โมอยากอวยผมเดี๋ยวผมเขิน
หล่อดี หล่อดีอะไรก็ดีเสียดาย
พี่เพชรกินข้าวยังอ่ะ
ยังไม่มียังไม่มี ฮะ
เอา
กินข้าวยัง
น้องไม่กินเลยอยู่
ยังกินไข่แล้ว
ใครอะไร
ไข่สอง
ไคสตอร์ม
จริงๆต้องกินสักสามลูกสวยเลย
เจ้านายใส่เสื้อเหมือนเหมือนเนนนี่มีทั้งค่ายค่ะทุกคน
ทิ้งตั้ง ค่ายเลย ยกเว้นโอม
เออเอ็นดู
โอมกัดปอนปะวะ
เนาะ
ปอนได้แล้ว
มีใครฝากซื้อน้องนินเอ้ยมีใครฝากน้องนินซื้ออะไรไหม
วันได้แล้ว ไม่เอา หล่อจริงใช่ไหมน้องเหมยหล่อจริงค่ะ
น้องอยู่ไหนต้องถามนี้ดีกว่า น้ำชาเหรอหรือที่ไหนพี่จะซื้อฝากซื้อไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้โฟมไอ้ครีมล้างหน้า เอ้ยครีมทั้งหน้าบ้าเลยครีมทาหน้า
หล่อจริง <coughs> อัดเพลงอย่าปล่อยมือเลยเดี๋ยวรับไปพิจารณานะทุกคน
หากว่าเธอหากว่า มันคีย์ไหน
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉัน
เออ
ยังกว่าคืน
ชาบู
อ๋ออยู่ชาบู ถ้าอยู่ชาบูก็ไม่เอาเอาอยากได้นั่นนะ
กำลังจะไปร้านน้ำชา
อ๋อกินอะไรไหมกินอะไรไหม ไอ้ไอ้นั่นไม่อ้วนซุกี้ ซุกี้น้ำไม่อ้วน
เมียว
แล้วมันไม่อ้วนใช่ป่ะเจ้านายอ้วนป่ะซุกี้น้ำที่ไม่ใช่ซุเมื่อวานนี้พี่กินซุกี้แห้งอ่ะพี่ว่ามันน่าจะผัดกับน้ำมันป่ะ
ก็ไม่น่าจะอ้วนหรอก ผู้ชายมันกินนี้ก็ไม่อ้วนหรอกนิดเดียวเอง
ไม่เอาดีกว่าเจ้านายไม่เอาไม่เอาเปลืองตังค์ด้วย เข้าเซเว่นไหม
ยังไม่อัดเสียงค่ะ
พี่เพชรจับอะไรนะ อะไรจับอะไรนะ พี่เพชรจับมือพี่หมวยค่ะไม่ได้จับจับตอนไหน
นี่มืออยู่นี่
ผมยังไม่ได้จับ
นี่ now พี่เหมยร้องเพลงตะกี้หน่อยเพิ่งหัดได้ วันเดียวเองทุกคน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อย มองหน้าพี่เพชรไม่ได้
พี่เพชรจะฝากซื้อโฟมล้างหน้าเหรอ
ไม่ไม่ครีมไงครีมที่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 ใช้อยู่
พี่เพชรอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
เออ นั่นเล็บสามนิ้ว
เธอเริ่มรู้เยอะไปแล้วนะ เริ่มเริ่มรู้เยอะหลายเรื่องแล้วนะ
เจน
ไม่วันเกิดผมว่าใครมันจะไปจำอ่ะจริง
เอ้าพี่เคยบอกพี่เคยพูดครั้งหนึ่ง
อะไรเจ้านายวันเกิดพี่วันที่อะไร
จำไม่ได้
เห็นไหม เอาผมถามทั้งหมดเลยไหมล่ะ โทรถามเลยก็ได้ปอในโอมถามหมดเลยไอ้คนสนิทอ่ะเอาถาม
เอาดิ ไม่ไม่
โทรเลย
ไม่
ไม่มีใครรู้
ตุ๊กตานุ่มไหมน้องเหมยนุ่มค่ะเขาเรียกว่าบุคคลสำคัญไง
อะไร
บุคคลสำคัญ
ใช่ ใช่ ไอพีทอยู่ไหนอ่ะ
ใส่ใจไงเห็นไหมพี่ฝนบอกว่าใส่ใจไง
ใช่ครับใส่ แต่ผมผมก็ใส่ใจ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ไม่ใส่ใจหรอก
โอ้ย เจ้านายสั่งอะไรไปอ่ะ
ชาเขียว
แล้วครีมพี่อ่ะ
กินเลยไม่เป็นไรซุกี้ไม่เป็นไร
น้องรอน้องลินอยู่
พี่อ่ะไม่รู้จะสั่งไงโอ้ขอบคุณครับพี่ฝน ขอบคุณครับไม่รู้จะสั่งยังไงเพราะว่ามัน
หนูเย็น
ไลฟ์สดอยู่โทรศัพท์พี่
พี่จะสั่งอะไร
จะสั่งไอ้อะไรนะเคโนตว่ะ
ไม่รู้ว่าน้องเข้าเซเว่นไหม ถามแล้วน้องลินบอกว่าไม่ได้เข้าแต่แล้วก็พิมพ์ตอบว่าจะเอาอะไร
เอา
แล้วก็พิมพ์ไปแล้วว่าพี่เพชรจะฝากซื้อครีม
น้องลินยังไม่โอนให้กูเลยจะทอง
มีคอนเสิร์ตวันไหนคะไม่ได้รู้ตาราง เดือนหน้าเลยค่ะพี่เพชรพี่หุ่นใช่เขาจะฟิตหุ่นทุกคน
เพื่อเพลง เพื่อเธอเพื่อเพลงเพื่อเพลง
เออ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  <laughs> มาเถอะมาเถอะ
เพลงวันที่วันที่สิงหาใช่ป่ะล่ะสิงหาผมจะต้อง
พี่เหมยพี่เหมยอะไรอ่ะทุกคนเรียกหนูทำไมอ่ะ
หุ่นดีแล้ว
อีสานวันละคำ
อิสระบลคำ
เช่นคำว่า
อ้าย หักเจ้า นี่สามคำ
เออ
ไอ้อีสานหมดเลยใช่ไหมอ้ายก็เป็นอีสานฮักก็เป็นอีสานเจ้าก็เป็น
ใช่ อันนี้พูดให้หนูอ่ะ
พูดไปเรื่อย
<laughs> รอชมครับเพลงอย่าปล่อยมือทุกคนไม่รอชมเพลงเราแล้วใช่ไหม
ต้องรอชมเพลงเหมือนก่อนวันที่เก้านี้จะถึงแล้วนะเหลือประมาณอีกอาทิตย์นิด
ยอม แต่ว่าน่าจะถ่ายประมาณไม่เกินวันที่ห้าคิดว่า
ๆใส่ที่ไหนไม่อยากไปช่วย
พี่เพชรน้องลินบอกว่าได้
แล้วมันรู้แล้วน้องได้รู้ป่ะเราว่าครีมตัวไหน
เดี๋ยว
ซ้อมเต้นอีก น่าจะไม่กี่วัน
เอามาสองห่อเลยก็ได้
มานานยังคะ
จะได้ไม่ต้องนั่นไม่ซื้อทีเดียว
อัดเพลงยังยังคะนี่ไงพี่พีท พร้อมแล้วเหรอ
ยังยังทำยังทำนั่นไม่เป็นเลย โหลดโปรแกรมอะไรต้องอัดเข้าเครื่องพี่เจนเลยทำไม่เป็น เลยเอาน้ำ
ขอตุ๊กตาซิมพูดได้ไหม No มันเหม็นจักรแล้เราแล้ว
ทำไมพี่พี่พี่เจนทำอะไรนะ
อัดเสียงต้องใช้เครื่องคอมของพี่เจน
อ๋อ
ทำไม่เป็น
พี่ยิว
มา
ถ่ายคลิปกับพี่เพชรหน่อยค่ะพี่เหมยได้ค่ะถ้าแบบ
ทำงานเหรอ
ถ่ายพรุ่งนี้ครับ
ได้ คู่เขาแล้ว พี่ยิวทำเป็นปะ
ไม่รู้ ไปแล้ว ขอบคุณครับคุณเจมส์เจมส์เปล่า
อย่า
เจมส์ไหน
เขาเป็นแฟนบอย อมรับบาน ลบบานฟองแม่แม่เฮอวันนี้หนุ่ยพระรักคนมีเจ้าของ
มันมีกีตาร์เคาะโต๊ะไป
ไม่มีกีตาร์นี้บอกอิงเอาลงมา
แฟนเนี่ยเหรอไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เธอ
ให้บอกพี่ให้ลงมานั่งข้างล่าง
อืมบอกเลย
ดูแล้วยังไงก็ฟิวแฟน
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนเอาไปตัด
เดี๋ยวจะมีไม่เดี๋ยวจะว่าหนูออกตัวแรงนั้นพี่น้องกัน เออ
พรุ่งนี้จะไปตัดผม
ไปด้วย
ก็นั่นไงก็เห็นเจ้านายปวดจะไปพี่จะไปตัดไก่ปอนจะไปด้วยไหม ถ้าจะไปก็ไปถ้าจะไปไม่รู้จะตัดทรงอะไรเลยตอนนี้
จงมาฮอป
เอาดีๆทรงเดิมเหรอเอามา ทรงเดิมที่ตัดมาเนี่ยรอบเนี้ยแต่ว่าแบบเปิดเนี่ยเออ
ไหนบอกว่าจะไว้ยาว
เดี๋ยวไม่ยาวดิ
ยาวก็ได้นะเพราะว่ามันซิดก็ได้
แต่มันเซ็ตจะสวยไหมล่ะ สวยแหละแต่เซ็ตเองไงเซ็ตเองมันไม่ได้เก่งเรื่องเซ็ตผมไง
ไม่ค่อยเก่งนี่ ใบสีขาวในมือจะแล้วค่ะพี่ไม้ยิ้มค้างเลยหยอกค่ะทุกคนหยอกหยอก หยอกหยอกนะ
อยาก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 
เขาเลิกอะไรแล้วนั่นแหละบอกเองลงมา
หืม หืม อะไรอ่ะ
พรุ่งนี้บอกออกกำลังกายตอนเช้า
คัน
กี่วันแล้ว
เอาถามเจ้านายดู
กี่วันแล้ว
ไม่ไอ้วันไอ้วันนี้มันไม่เอาเพราะเพราะไอ้ปอนบอกว่า มันไม่อยากออกแต่พอลงมากินข้าวอยู่ดีมาเห็นไอ้พวกนี้ออกอยู่เสียดายมาก
ตอนเช้า
ใช่ ต้องออกบ้างนะ
พี่เพชรตอนที่ดูข้างบนอะแบบเหมือนมันว่าเป็นรอยด้วย
อะไร อะไร
หน้าท้องอ่ะ
เอ้ยเขาจะโม้เขามีซิกแพคไง
เพชรลองจับ
อืม
เดี๋ยวมึงลองจับของกูดูเดี๋ยวไม่เห็น
เนาะ
มัน
มันตื้นขึ้น
มัน เอาสักอาทิตย์นึงมึงค่อยมาให้กูจับ
หนูเคยมีซิก
มึงเกรงไง
ไม่ได้เก่ง
แพคนะ
มึงต้องเกรงแบบว่าผู้หญิงมีซิกแพคเท่นะต้องเกรงแล้วก็กดตัวด้วย
เหมือนแฟนมากเลยหนูเคยมีซิกแพค
มันจะได้ เอาเลย
ตอนที่ตอนที่ประกวดดาวเดือน เอ้ยมันไม่ใช่ซิกแพคแต่มันเขาเรียกว่าอะไรอะของผู้หญิงอะ
มันจะเป็นคลื่นเลย
มันเป็นกล้ามท้องกันทุกคน
อืม
เฮ้ยนี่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 
ลงไม่ไหวแล้วจ้า
มันเริ่มมา
เฮ้ย ใจมึงดีใจนี่
มันมันเป็นกล้ามท้องงั้น
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้ไม่มีเลย ไม่เรื่อยไรเลย
ทุกคนมีซิกแพคหมด แต่ไขมันบัง
แต่ว่าไขมันบัง
ใช่ร่องสิบเอ็ดตอนนั้นมันมันมันหนักไงมันหนัก
อะไรร่องสิบเอ็ด
ผู้หญิงเขาจะเป็นร่องสิบเอ็ดเขาเรียกว่าร่องสิบเอ็ดแบบกล้ามท้องนั้นมันจะเป็นร่องแบบนี้
อ๋อ
มันจะไม่เป็นแบบ
ตรงเนี้ย
นี้ใช่ตอนนั้นพี่มีเลยเพราะว่าหนักมากออกกำลังกายหนักมาก แบบวิ่งไม่ไม่วิ่งอ่ะเดินทุกวันเต้น
พี่เหมยยังไม่อัดเสียงที
ใช่เดินแบบเต้นทุกวัน ตากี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 รุมบาจืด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 แล้วก็เต้นเพลงผู้หญิงอะมันจะมีเกิร์ลกรุ๊ปมันไม่ใช่
เหมยไปเออ
เขาบอกว่าเจ้านายหล่อมาก
ฮะ อ่านแล้วเหรอ โอ้ยตกใจหมดเจ้านาย แล้วผู้หญิงมันจะมีโชว์โชว์เปิดใช่ไหมก็จะเป็นโอ้มาบอย <laughs> บอกเลย <laughs> เรื่องเต้นเคยบอก
หุ่นมันไม่ยิวเลยเฟี้ยวเลย
มันไปอยู่ตัวเล็กอันนี้
อืมแต่หุ่นดีมาก น่าเป็นประตูไปเรียก
นี่
ไหน
โอ้ยเจ้านายเจ้านายไปเรียกนันนี่ลงมาหน่อยค่ะ
ได้ยัง
เจ้านายเจ้านายไม่ได้ก่อนมีเขาบอกว่าเจ้านายหล่อ
นันนี่อาบน้ำอยู่ อุ้ยฟิลแฟน
เจ้านาย
ฟิลแฟนนี่ และนี่เป็นลูก
อาบน้ำไหมเหรอ
<laughs> อยู่แบบลูก มันน่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะ
อยู่แบบลูก
มันน่าเหลืองวะเป็นเพราะตุ๊กตาเหรอ
เกี่ยวอะไร
ฉันแค่ตุ๊กมันเป็นไฟไง
ใช่แล้วมันสอง
ก็ตาตัวเขาที่เธอเคยรักมันมา
สู้ๆน้องใหม่
คำสมิดาขอบคุณค่ะ พี่เป็นหล่อวาซาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับเพราะผมนั่งอยู่ตั้งนานแล้วน่าจะชมผมไม่เจ้านายเดินผ่านกล้องแป๊บเดียว
เหมือน นี่ยืน ยืนยืนอยู่ตรงนี้เชื่อไหมว่าเห็นแค่ว่าเป็นแบบลางๆสามคนนะแต่ไม่ไม่มองคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะ
<laughs>
ใช่เหรอ
ใช่
ตัวจริงมากๆเลย
มันมองไม่เห็นคอมเมนต์
เหมือนพี่เมื่อวานพี่ไปแมคโครใช่ไหมแล้วพี่ไปไปมองป้ายว่าเออแบบอันนี้เป็นอะไรอะไรอะไรอ่ะ
แล้วมันไม่บอกพี่ด้วยนะว่าเออมันมองไม่เห็น
ขนาดหน้าตัวเองยังมองไม่ชัดเลย
แล้ว พิงเอากีตาร์ลงมาหน่อย
No
เร็วๆเร็วๆแล้วแบบ
ทิ้งลงมา
แล้วมัน มองจ้องนานๆนะทุกคนแล้วก็ไปดูหนังใช่ไหมแล้วปวดหัวเลยเจ้านายเป็นไหมเวลามองอะไรไม่เห็นแล้วพยายามนะมันจะปวดปวดหัว
นี่แล้วเราก็จะทำตามแบบนี้
ใช่แล้วก็จะแบบ
สวัสดีพี่ฝนนะครับผมพี่ฝนอีกพี่ฝนหนึ่งใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
พี่ฝนพี่ฝนต้องบอกเลยพี่ฝนเป็นพี่พี่เขย
เหรอสวัสดีค่ะ ฮะพี่เคยใคร
หืม พี่เขยพี่
อ๋อเหรอ
พี่เฟย
อืมพี่เขย
พี่เฟย
พี่เฟย
สอบ
เ
เพชรมาสปังวันนี้น่าจะ
พี่เฟย
กลับวันที่ช่องครับเพราะว่าผมไปงานบวชกันกับ
มาสับพัง มีช่อง
วันที่ช่องวันที่ช่องประมาณ
เออเออกีตาร์มาแล้วกีตาร์มาแล้ว พี่เพชรยิ้มน่ารักมากเอ็นดู
อ๋อพี่นี่
น้ำไม่อาบที
หน้าม้าเจ้านาย
เจ็บนิ้วไหมเจ็บนิ้วไหม
ไม่อัดเสียงทีเนาะ
เจ็บ เจ็บนิ้วไหม
ยังพี่กำลังจะบอกว่าพี่น้อยพี่
เจ็บนิ้วไหมตอนนี้ เจ็บนิ้วไหมตอนนี้อะไรผู้หญิงเล่นไม่ได้หรอกคนเนี้ย
เจ็บ
เขาบอกแล้วว่าเอาของไอ้ทนทนมังกร
เอ็นดูหน้าม้าแก้วนี่นี่ทุกคนผมเพิ่งผมเพิ่งสระผมนะครับ
ว่าจะอาบน้ำ
เออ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 น่าร
ไม่อาบ
หอมไหม
ัก
เป็นลองดม
จะอาบอาบน้ำแต่ไม่ได้สระหัว
อันนี้ห้ามเลยนะ
ไม่สระไม่ได้มันเหนียว
พี่สระเมื่อเช้านี้ ผู้หญิงโอ้ยถ้า
และและ
หนูสามารถเมื่อ
ถ้า
และ
คืน
ถ้าจะสระทั้งเช้าทั้งเย็นนะ
หัว หัวผู้ชายมันเหม็นง่ายกว่าหัวผู้หญิงนะ
ตายค่ะ ของผู้หญิงเหม็น
เออเหม็นเหม็นยากกว่า
ใช่
หัวผู้หัวผู้ชายเหม็นง่ายกว่า
ผู้ชายผมสั้น
แล้วผู้หญิงนั้น สระมันต้องใช้เวลานาน สระผมสามรอบอ่ะ
ผมฉันแบบสากกระเบือ
อย่าดีดเยอะคนไหน
ของผู้หญิงนี่ยากกว่า
นี่เขาจะดีดเพลงนั้นไงทุกคน
ถ้าถ้าไม่เปิดคอร์ดถ้าไม่เปิดคอร์ดพี่จะดมคอร์ดให้นะ
โอเค
มั่วๆไปนะ
อาบน้ำก่อน
คีย์อะไรวะ
อืม
ดึงฉันว่า
เฮ้ยมันยังไปกินยาสระผมอยู่เลยหรือเปล่า
อะไร
ฉันไว้
หนูได้นะ ฉันไว้ คงหลงทางไปไหน
สูงไหม
ตั้งนาน ชีวิตต้อง
มึงจะมาดมเหี้ยอะไรกู
เผชิ ญ
ผมกูยังเป็นโดนคอลีนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
พายุฝน ภัยผ่าน
กลิ่นคอลีนเลยอะ
ของพี่อะ
ใจบางบางหนูร้องไม่ได้นี่
กลิ่น
ยาสระผมเบา
อยากร้องได้จัง
ทาน
อืม
ไม่ไหว
ๆไม่
เออตัวเองร้องได้ก็ไม่ร้อง
ที่จะ
นี่เราดม
จริง
ไม่
อันนี้อันนี้ของพี่เหรอ
บอกว่า
ไม่ใช่
ของเรา
เออยังไม่ได้
จริงเหรอ
จริง
แล้วเป็นไปอยู่ในห้องพี่อะ
เอ้าไม่ใช่
เฮ้ย
อิงอันนี้ของของมากับกีตาร์เหรอ ของเราก็สีนี้
ใช่
อ๋อ
ตกใจนะนี่เดินออกมาบ่อย
แมลง
ยังทำไม่เป็นเลย
เหรอ
เครื่องพี่จีน
แล้วอัดเสียงกี่โมงนี่
นี่เราพี่พีทนี่
งงงอยู่
ฮะ
ช่วยดึงฉันไว้
อันนี้สูง
บอกว่าโกหกอยู่
ต้องเป็นคีย์เวท
คงหลงทางไปไหน
ไป
ไม่ทำตั้งโมง
แล้วตั้ง นาน
ขี้
ชีวิตต้อง
จริงๆมันมันเมื่อยหน้า
เผชิ ญ
พพชนเออ
ฝนภัยผ่าน
เคยเมื่อยหน้าไหม
ใจ
ใจบาง
บ
มันยิ้มบ่อย
บางมัน
มันไม่ได้ยิ้มบ่อย
ถ้ามันขำเยอะมันจะปวด
ต้านทานไม่
มันรู้สึกว่า
กราม
ไหว
แบบบางทีถ้าเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนหน้าว่ามันเก่ง
มือจับมือจะ
ต้องบริหารหน้า
เออ เออ
ไม่หิวข้าวปะ
เจอปัญหา
ปัญหา
ไม่เป็นไร ถามอิงดูเนาะอิงพี่ฟังเพลงนี้ประมาณสามรอบเองเนาะพี่นั่งฟังอยู่โซฟาได้ยิน
มึง
ไม่รู้ที
ไหม เหรอ
ดูหนัง
ว่าจะมาแกล้งเขา
อย่าปล่อยมือ
อย่าปล่อยมือ
จะเดินหลงทางถ้าห่างกัน